สวัสดีครับ ผมลุงหลอด FC พามาเบิ่งหางบั้งไฟทัพหลวงครับ หางบั้งไฟที่ลุงหลอดพามาเบิ่งนี่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ ผู้ใดมีงานก็จ้างได้ครับ เพราะว่าเป็นเบอร์โทรอาจารย์ช่างเลยครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ ทัพหลวงครับ มีเพลงประจำนำเด้อครับ เวลาสิขึ้นครับ ขึ้นแบบม่วนเลยครับ ทัพหลวงนี่ครับ หมุนออกจากต่องครับ ผู้ใดเคยเห็นลีลาการขึ้นก็มารอลุ้นรอเชียร์กันครับ มื้อนี้ก็เหลือแต่หมานครับ ทันได้ถามอาจารย์ช่างครับ แต่ว่ามันเป็นบั้งไฟที่ลุงหลอดเชียร์อยู่ตลอดครับ ทัพหลวงครับ อันนี้ก็หางงามคือเก่าครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไป ทัพหลวงครับ เพิ่นกำลังล้าง กำลังเช็ด กำลังแหย่ครับ ล้างให้ดี ล้างให้งามครับ เหลือแต่หมานครับ ก็ได้เป็น FC ทัพหลวง รอลุ้นรอเชียร์ครับ อีกบ่นานเกินรอครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ